ครับแล้วกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการทำอาหารนะครับทำอาหารบ้านๆเข้าครัวง่ายๆผู้ชายก็เข้าครัวได้นะครับ วันนี้เราจะมาพบกันในเมนู กะหล่ำปีต้มซีอิ๊วเห็ดหอมนะครับ ครับเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับจะมีกะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปีเราใช้สองหัวนะครับล้างให้สะอาด แล้วเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆตามภาพเลยครับ อันดับที่สองนะครับมีเห็ดหอมนะครับ มีน้ำเห็ดหอมนะครับ นี่เต้าหู้นิ่มขาวนะครับเราก็ ล้างให้สะอาดและหั่นเป็นชิ้นตามนี้นะครับ มีใบเต้าหู้ม้วนนะครับ หรือเป็นฟองเต้าหู้ม้วนนะครับ มี ซีอิ๊วขาวนะครับเป็นซีอิ๊วเห็ดหอมนะครับสูตรเจครับ มีน้ำตาลทรายนะครับมีผงปรุงรสเห็ดหอมสูตรเจนะครับแล้วก็มีเกลือครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราเอาน้ำมันใส่กระทะนะครับแล้วก็ ใช้แก๊สตั้งไฟให้ร้อนนะครับ ครับเราจะนำกะหล่ำปีนำเห็ดหอมนำเต้าหู้แล้วก็ฟองเต้าหู้มาทอดนะครับ แล้วค่อยทำวิธีการอื่นต่อนะครับ ครับ เมื่อน้ำมันเดือดนะครับเราก็ใส่กะหล่ำปีลงไปทอดนะครับ ทอดให้เหลืองนะครับ ครับเมื่อกะหล่ำปีเหลืองตามภาพแล้วนะครับเราก็ตักพักไว้นะครับ ครับเมื่อเราทอดกะหล่ำปีเสร็จก็จะได้ตามนี้นะครับ ครับเราพักไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็มาทอด เห็ดหอมกันนะครับ ครับเรามาทอดเห็ดหอมกันต่อนะครับ ใส่เห็ดหอมลงไปเลยนะครับ ทอดให้เห็ดหอม เหลืองนิดๆนะครับ อันนี้คือเห็ดหอมแห้งนะครับเราไปแช่น้ำแล้วเราก็บีบน้ำออกนะครับ แล้วน้ำอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ทำตอนที่ต้มนะครับจะช่วยให้ อ่า หอมยิ่งขึ้นนะครับเวลาเรา ต้มกะหล่ำปีครับผม ครับเมื่อทอดได้ประมาณนี้นะครับก็คือใช้ได้แล้วนะครับเราก็ตักขึ้นนะครับแล้วพักไว้นะครับ แล้วเราก็ทอดเต้าหู้ต่อนะครับ ใส่เต้าหู้ลงทอดเลยนะครับเป็นเต้าหู้เหลืองนะครับ พอได้เต้าหู้เหลืองอย่างนี้แล้วครับเราก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ เราตักเต้าหู้ขึ้นกันนะครับ ใส่เต้าหู้ ใส่ลงไปเลยนะครับ ทอดจนเหลืองนะครับ ก็ค่อยทอดไปจนเหลืองนะครับ ครับเมื่อเราทอดกะหล่ำปีทอดเต้าหู้ทอดเห็ดหอม ทอดไปเต้าหู้เสร็จแล้วก็จะได้ตามนี้นะครับเดี๋ยวเรา ก็ใช้ส่วนประกอบนี้นะครับ มาทำ ในเมนูนี้กันนะครับ ครับเรามาเริ่มการทำกันต่อนะครับ เราเอาน้ำใส่หม้อนะครับแล้วก็ตั้งไฟ นะครับ แล้วเราก็เริ่มเอา ที่เราทอดไปนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำเดือดนะครับ เพราะมันสุกแล้วนะฮะ ครับเมื่อนำทุกอย่างใส่ลงไปในหม้อจนเสร็จแล้วนะครับเราก็คอยน้ำเดือดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ใส่เป็นซีอิ๊วนะครับเห็ดหอมนะครับ ซีอิ๊วเจนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสเห็ดหอมนะครับ เป็นเจเหมือนกันนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือน้ำเห็ดหอมนะครับเป็นน้ำที่เราแช่เห็ดหอมไว้นะครับแล้วเราก็กรองให้สะอาดนะครับใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้ หอมยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับเราปิดฝาไว้นะครับ โดยแง้มไว้นิดนึงนะครับ ต้ม ครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับว่าชอบเปื่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วพอต้มถึงระยะเวลานั้นแล้วนะครับ ก็ชิม ถ้ารสชาติจืดไปอ่อนไปเราค่อยปรุงอีกทีนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติในภายหลังนะครับ ที่เราปรุงเมื่อกี้ไปคือเบื้องต้นนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวเราต้มกันเลยนะครับ ปิดฝานะครับ แง้มไว้นิดนึงนะครับ ครับ เมื่อครบเวลาที่เรากำหนดแล้วนะครับ ของผมเลือกเวลาแค่ สามสิบ นาทีพอนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับว่าเป็นยังไงครับผม นี่นะครับ กะหล่ำปีต้มเห็ดหอมซีอิ๊วของเราก็หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถต้มไปต่ออีกได้นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบความนิ่มแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่าแค่นี้ของผมก็นิ่มพอแล้วนะครับ ครับ หน้าตาก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก่อนตักเสิร์ฟนะครับ เราก็อาจจะชิมรสชาติก่อนนะครับ ว่ารสชาติเราพอไหมที่เราปรุงเมื่อกี้ ถ้าพอก็คือตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ถ้าไม่พอก็สามารถปรุงณตอนนี้ได้นะครับ แล้วก็ต้มต่อไปประมาณสิบนาทีนะครับ ครับ ของผมนี่เมื่อกี้ลองชิมแล้วก็โอเคนะครับ แต่ว่าผมอยากใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ผมก็โรยเลยนะครับ ครับผม แล้วก็เปิดไฟอีกสิบนาทีนะครับ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ครับ เราก็ได้กะหล่ำปีต้มซีอิ๊วเห็ดหอมแล้วนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบลงไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามชมถึงตอนนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ